เดี๋ยวขอ practice หน่อย ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง วันนี้ พี่ซีเป็นไงบ้าง
มีความสุขมาก
มีความสุขไหมครับ
มีความสุขจริงๆขอบคุณเป๊ก ผลิตโชคจริงๆครับผม
ผมก็ happy มากๆเลยครับที่ เชิญผมมารอบที่สองเลย
ครับ มาอีกไหมล่ะ อยากให้มาไหมล่ะ ใครอยากให้ผลิตมาส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย ถ้าทุกคนน่ารักขนาดนี้ก็จัดโสดได้อีกทีได้ไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดมาครั้งหน้าเนี่ย
ครับ
มีเพลงใหม่แน่นอน เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งปล่อย teaser ไป
นี่ด้านหลังนะดูได้เลยนะเป๊กผลิตนะฮะดอกจัน1230030รัก และช่วยกันนะฮะช่วยกันนิดหนึ่งนะครับผม
จริงๆ ขวัญใจประชาชน ไอ้อะไรนะขวัญใจอะไรนะ
ขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชนอ๋อขวัญใจมหาชน
นักร้องขวัญใจมหาชน ขวัญใจประชาชนนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของนายกตู่ดีกว่า คุณยังไม่ต้อง คุณน่ะเป็นนักร้องขวัญใจมหาชน
ไม่ พี่ซีเนี่ยช่วยโหวตช่วยโปรโมท
ครับผม ครับผม
ให้ผมด้วยโอ้โหน่ารัก
จริงๆไม่ใช่พี่คนเดียวเนี่ยทุกคนเลยหุ้นส่วนนะทุกคนในร้านเดียวกัน
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณชาวหาดใหญ่นะครับ
ทุกคนเลย
เลยได้รับรางวัลขวัญใจประชาชนไม่ใช่
ผม ขวัญใจมหาชน คือจริงๆผมจะบอกว่าจริงๆไม่ใช่พวกเราหรอกครับความน่ารักของเป๊กความสามารถของเป๊กเองนะฮะทุกอย่างมันหล่อรวมทั้งหมดทำให้เป๊กเป็นเป๊กทุกวันนี้เอง นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรมากผมมีประกันมาขายเป๊กผลิตโชคเหมือนกัน ล้อเล่น
อ่ะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับคงจะ
ครับ
ยังไม่ให้ลงไป
ขอพี่ลงเถอะ
ยัง มีเพลงหนึ่งที่ควรจะต้องร้องด้วยกัน
ครับผม
และทุกคนก็ควรจะต้องร้องด้วยกันนะครับ
แน่นอน
เป็นเพลงที่
ฮะ
เพลงนี้เนี่ยทุกคน รักแค่ไหนร้องดังแค่ไหน
ต้องร้องดังขนาดไหน ใครช่วยร้องดัง รับรองว่าวันนี้สิ่งที่คุณหวังไว้สิ่งที่คุณฝันไว้จะได้แน่นอนแล้วหลายๆทีด้วย โอเคไหม ช่วยผลิตร้องนะครับผม พร้อมหรือยังครับ
ไม่มีใคร รู้ เมื่อไร ไม่มีใครรู้
ไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มี งดงามอย่างไม่มีใคร รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักนะ จะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจ กัน ว่า ต่อไป ว้าว
พี่ซีดูแฟนๆน่ารักไหมครับ
น่ารักที่สุดเลยเป็นภาพที่สวยมากเลยคุณก๊อฟครับ คุณขึ้นมาจากนี้เถอะ สวยมากเลยน่ารักที่สุดในโลกเลยนะฮะ รักผลิตนะฮะชูป้ายไฟสูงๆหน่อยเร็วรักผลิตเร็วสำหรับคนที่รักผลิตเร็ว คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชั่วฟ้า จะรักกันเรื่อยไป แต่จากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร
เดี๋ยวเราลอง ฟังแฟนๆร้องหน่อย
ไม่มี ใคร ใคร หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
คนที่รักกันคงไม่เคยมี แต่ทุ่มเทหัวใจ คนที่ดีที่สุด ไป สูงไปให้ไกล เป็นแค่คำว่า ที่ช่วยฟ้า วัน ทุกวันนี้ เจออีกได้ไหม และเธอมันคงเช่นไรไม่มีใคร วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใคร ต้องเจ็บปวดหรือรักมากไป อยู่ที่ใจสองใจจะเปิดใจให้กัน Just easy to the game. Easy to the game. Easy to the game. เป็นแค่คำว่า ทำให้ฉันฝัน จะรักกันเพื่อไป ถึงจากวันนี้ จะอีกนานไหม และเธอมันคงเช่นไร ใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักที่จำไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักกันอยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีรู้ว่ารักนั้นจะเป็นไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากไปก็อยู่ที่ใจสองใจที่เดินใจกัน ต่อไป วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่ซี ขอบคุณที่ดังๆให้กับผลิตโชคนะครับ ขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับวันนี้ก็ ไม่รู้แล้ว Thank you มากๆนะครับที่เป็น แรง support ให้ผมนะครับ มีโอกาสคงจะได้เจอกันใหม่เนาะ
มาแต่ละบ้าง
เราเพียงที่มาไปที่สุดในโลกชีวิตที่ก็มาบอกเราต้อง say sweet down say hello to the light รักที่คนมาไปที่สุดในโลกชีวิตที่ก็มาบอกเราต้อง say sweet down say hello to the light. Yeah. ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ซีขอบคุณ Eighteen Nineteen นะครับ ไว้เดี๋ยวผลิตโชคจะกลับมาเยือนแน่นอน Thank you มากๆครับขอบคุณงงเด้ด้วยพี่ขวัญพี่ปอพี่เพียร จะรักเธอ ตลอด ไป
ผลิตโชคครับ ขอถ่ายรูปรวมได้ไหมฮะ ผลิตโชคครับมายืนตรงกลางหน่อย โอเค พลัง ไป อ๋อ ทุกคนครับ ชูมือสูงสูงสวยๆนะฮะชูมือสูงสูงพูดนับ ยิ้มเยอะๆเอาง่ายๆนะเดี๋ยวนับ1 2 3พูดว่า4ไหนลองพูดนะ1 2 3 4นะครับไม่ใช่ขี้นะครับถ้าขี้ตรงนู้นเลยค่ะ รอเล่นยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆผลิตครับตรงนี้เลยฮะ กล้องอยู่นี้ทุกคนชูมือสูงสูง one two three four.
โอเค ขอบคุณครับ พอแล้วพอแล้ว